สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนั่งรถตู้ไปเที่ยวบางแสนกันนะคะ นี่นะคะก็เราลงรถตู้กันที่ตลาดหนองมนนะคะ แล้วก็ต่อรถสองแถวเข้ามากันที่ชายหาดบางแสนนะคะ นี่นะคะชายหาดบางแสน ค่าโดยสารรถตู้นะคะก็คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็เรามาต่อรถสองแถวนี้ก็คนละสิบห้าบาทเท่านั้นนะ นี่นะคะบรรยากาศพอมาถึงเราก็เก็บบรรยากาศให้ดูกันเลยนะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าเป็นถนนนะเลียบชายหาด รถเยอะแยะเลยนะฮะ คนก็คงจะเยอะมากเลย เพราะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะฮะ นี่บรรยากาศชายหาด ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูทางด้านนี้กันนะฮะ เนี่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ สวยงามทีเดียว นี่นะคะ
ทะเบียนสี่กไก่คระฆังเก้าหนึ่งสามเก้ากรุงเทพมหานคร เก้ากไก่
นี่นะคะ น้องๆก็มาเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะ ก็มีน้ำแข็งใสลูกชิ้นทอดนะคะ มะพร้าว อาหารทะเลซีฟู้ดนะ มีห่วงยางต่างๆนานาขายกันนะคะ สองข้างทาง ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีส้มตำนะ มีทะเลย่างทะเลเผานะคะ มีให้เลือกกันหลายร้านเลยทีเดียวตลอดทางนะคะ มีไก่ย่างไก่เหลืองเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศกันไปสักพักหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีทีเดียว แดดไม่ร้อนนะวันนี้ ทะเลเผาปิ้งย่างนะ มียำด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยทีเดียว ก็อาหารเราก็สั่งไปนั่งกินในเตียงผ้าใบได้นะคะ เตียงผ้าใบก็คนละห้าสิบบาทนั่งได้ทั้งวันเลยยาวๆไปนะคะ สเก็ตบอร์ดนะคะ น่ารักทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศริมชายหาดกันบ้างดีกว่านะ ตามมาเลยค่ะ เนี่ยนะฮะ นี่เลย ก็ดูเหมือนว่าทรายจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนทรายก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะ เหมือนมีการปรับปรุงแล้วเรียบร้อยนะฮะ สะอาดทีเดียว นี่นะ หาดทราย บรรยากาศกำลังดีนะคะ ไม่ร้อน อืม ชายหาดกว้างยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ อืม เตียงผ้าใบร่มนะ บริการตลอด ยกเว้นวันอังคารนะ วันอังคารจะเป็นวันที่ชายหาดจะไม่มีร่ม ไม่มีเตียงผ้าใบเลยนะ ก็จะทำความสะอาดกันนะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ นี่นะ ให้ดูทรายกันนะฮะ สะอาดมากเลยนะฮะ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มาบางแสนกันนานมากเลยนะคะ หลายปีแล้วนะ ก็เลยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะ ที่มาวันนี้ก็ จะมาทบทวนความหลังกันนะฮะ แล้วก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดหน่อยนะ ไม่ยาวมาก คลิปนี้ก็จะสั้นๆนะ เดินไปเดินมาก็เริ่มหิวนะฮะ ตามสูตรนะ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่านะ นี่เลยนะฮะ บริเวณนี้ก็เดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วเขาก็จะให้โต๊ะกับเสื่อมานะฮะ มาปูนั่งได้นะ เดี๋ยวเราจองตรงนี้เลยดีกว่านะ และนี่ก็คืออาหารสุดคลาสสิกของบางแสนนะฮะ ไก่ย่างไก่เหลืองเนี่ยนะฮะ ไก่นี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ข้าวผัดปูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท น้ำแก้วละยี่สิบห้าบาท สองแก้วนะฮะ ก็รวมทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบบาท แถมโต๊ะกับเสื่อมาให้ด้วยนะฮะ นี่เลย ก็ไม่ทานเยอะนะ เดี๋ยวอ้วน หลังจากอิ่มกันแล้วก็เดี๋ยวมาเดินดูบรรยากาศทางด้านนี้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าฟ้าจะครึ้มๆนะ เกรงว่าฝนอาจจะตกก็ได้นะคะเนี่ย ซีฟู้ดนึ่งย่างนะฮะ และนี่ทะเลเผานะ ทางด้านนี้ตำถาดนะฮะ ส้มตำไก่เหลืองนะ ร้านห่วงยางนะ ตุ๊กตาเป่าลมต่างๆนานานะฮะ เครื่องประดับเปลือกหอยนะ นี่นะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเตียงผ้าใบต่างๆนะร่มนะ คนเยอะทีเดียวนะ ก็นั่งกันได้ทั้งวันนะคะ ห้าสิบบาท คนละห้าสิบเท่านั้นนะ
ผู้เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนคอระฆังคอระฆัง
เขาก็จะมีแอลกอฮอล์ให้นะคะ
เจ็ดหกสี่สี่กรุงเทพมหานคร
ไว้ล้างมือแล้วจุดคัดกรองต่างๆเป็นระยะนะ
สองทอผู้เฒ่าวอแหวนแปดเก้าสี่หนึ่งกรุงเทพมหานครขอความกรุณาท่านขยับรถให้ด้วยนะครับ ให้เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนคอระฆัง
ก็เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศด้านนี้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า
ผู้เฒ่าวอแหวน แปดเก้า กรุงเทพมหานครขอความกรุณาท่านขยับรถให้นะครับ
ร้านยำนะคะ ร้านผลไม้ ก็เนี่ยนะคะบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะครึ้มๆ มองไปไกลๆก็มืดมาเลยนะ ตรงนี้ก็บรรยากาศชายหาดด้านหน้าที่เราเข้ามาตอนแรกกันนะฮะ นู่นนะฮะดำมืดครึ้มมาเลยนะ คิดว่าฝนคงตกแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราคงต้องไปหาที่หลบฝนกันก่อนนะ สำหรับคลิปบางแสนวันนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลยดีกว่า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำงานกันต่อไป อยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลย ถ้าเป็นไปได้เราก็จะพาไปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ